ค่ะหนูชื่อ Alice สวัสดีค่ะหนูชื่ออันนา วันนี้เราจะมาดูการแข่งขัน สควิดเกม เปิดปิดไหน ใช่ค่ะ Alice ที ที่ไปเลย เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว อ้าเช้าแล้วนั่งดูกันเลย เช้าแล้ว การแข่งขันแรก แกะน้ำตาล เดี๋ยวแป๊บนึงไปเอาโกโกวามากัน เลขสี่เหลี่ยมเออเอาสี่เหลี่ยมกัน ชื่อ เย้ทำได้แล้ว ผ่าน ถ้าผ่านแล้วเก็บแหวนนี้เอาไว้จะได้รู้ว่าผ่านแล้ว ต่อไป เออสี่เหลี่ยมละกันชิบชิบ ชิบ เย้ ได้เหมือนกัน แต่ว่า ชิบชิบ ชิบ เอาไม่นะ ต่ออีกคนหนึ่งเลย คนนี้ไม่ผ่าน โอ๊ยผิดคน เกือบจะเอาตัวเองเข้าไปนอนแล้ว อ่ะรอเลยเธอ ไม่เอาวงกลมดีกว่าเอาสี่เหลี่ยมแล้วกัน ผ่าน รับแหวนไป คนสุดท้ายแล้วแหละเธอ สี่เหลี่ยมแล้วกันอึ๊บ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  ง่ายจังเลย อ่ะ เธอแหวน โอเคผ่านกันหมดทุกคน ไปด่านต่อไปได้เลยแต่ตอนนี้เอาเวนคืนมาก่อน อืมถอยตรงไหนบ้างเนี่ย เอาไว้ไว้ตรงนี้ ต่อไปเป็นการปีน ป่าย เอออันนี้ไม่มีในสควิดเกมนะคะพี่ Alice ขอทำขึ้นมา ทำนี้ก่อน ฮึบ อึบ อึบ อึบอึบอึบ เดี๋ยวก่อนลืมปิดไฟแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไม่รู้ว่าเกิดอะไร ฮึบไฟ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  นะ อืม โอ้ ยากแฮะเอาไหนก่อน ฮึบ เอาอันนี้ก่อนละกัน เอาอันนี้บ้าง เอาอัน นี้ ฮึบ ไม่ติด เอ๊ะ ฮึบ เอ๊ะ อึบ แล้วก็อันสุดท้าย ฮึบ เฮ้ยจ้า อืม ได้แล้วกว่าจะได้ อ่ะเพื่อนต่อเลยฮึบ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  ครั้งนี้ฉันมองอยู่ ต่อไปเป็นโกโกวาโกจิเพียเซมิตา ย่า โกโกวาโก จิเพียซามิตา อุ๊ย โอ้อันนาเราต้องย้ายที่นั่งแล้วตรงนี้ดูไม่ชัด <laughs> เดี๋ยวใกล้เกิน โกโกวาโกจิเพียสามิตา ต่อไปสองคนสุดท้ายแหละ โกโกวาโก จิเพียสามิตา ไม่ โอ้เธอผ่านได้ด้วยเหรอ มา รับรางวัลได้เลย การแข่งขันสควิดเกมจบแล้ว ว้าวขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฮัลโหล บ๊ายบาย